อยากได้เทคเจ๋งๆ แบบนี้ไหมคะ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะวันนี้ปูจะมาสอนวิธีการทำเทคเจ๋งๆ แบบนี้ให้กับคลิปของคุณนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการตัดต่อกัน คุณจะต้องมีคลิปแบบนี้ก่อนค่ะ ซึ่งคุณนะคะสามารถไปโหลดจากเพจของปูได้เลยค่ะ และสองค่ะ ให้คุณนะคะไปออกแบบเทคของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าเทคที่คุณออกแบบมานะคะ จะต้องมี background เป็นสีดำค่ะ เมื่อมีทั้งสองอย่างครบแล้วนะคะ เปิด Kinemaster เลยค่ะ เปิด Kinemaster ขึ้นมานะคะ ให้คุณสร้างโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือกอัตราส่วนได้เลยนะคะ อัตราส่วนนะคะ ปูขอให้เป็นอัตราส่วนแบบ สิบหกต่อเก้า แนวนอนนะคะ เพราะว่าคลิปต้นฉบับที่ปูทำมาให้เป็นแบบ สิบหกต่อเก้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณทำ background ให้กับ media หลักเป็นสีดำค่ะ ไปที่ media นะคะ เลือกที่สีของ background ได้เลยค่ะ เลือกเป็นสีดำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณดึงเอาคลิปวิดีโอนะคะ ที่โหลดมาจากเพจของปูเข้ามาค่ะ เข้าไปที่ Layer เลือกที่ Media นะคะ เลือกไปที่คลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณโหลดเข้ามาค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปให้คุณดึงเอาภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่คุณออกแบบเทคของคุณมาเลยค่ะ ของปูนะคะเป็นคลิปวิดีโอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณขยายเทคของคุณนะคะ ให้เต็มหน้าจอเลยค่ะ ไปที่ตรงแบ่งหน้าจอตรงนี้นะคะ เลือกขยายให้เต็มหน้าจอ แต่ถ้าเทคของใครเต็มหน้าจอแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย เสร็จแล้วให้กดถูกนะคะต่อไปค่ะ เราจะทำการผสมนะคะ ระหว่างเทคนะคะ แล้วก็ background นะคะ ที่ปูให้คุณดาวน์โหลดไปนะคะ เลือกไปที่คลิปวิดีโอหรือว่าภาพที่เป็นเทคของคุณค่ะ เลือกใช้เครื่องมือนะคะ blending หรือว่าการผสม เลือกเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณเลือกอเครื่องมือย่อยเป็นการแบ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วให้คุณกดถูกเลยค่ะ ลองเพย์ดูนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นไงคะ รวดเร็วดีไหมล่ะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ คุณก็อาจจะไปใส่ไอเดียเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้คลิปของคุณมีสีสันขึ้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ปูหวังว่าเทคนิคนะคะ แล้วก็ไอเดียที่ปูนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อคลิปของคุณนะคะสำหรับวันนี้ masterPU ครูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ